สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง อ่า รถถังรุ่นนี้เนาะครับผม รุ่นรุ่นใหม่กว่า รุ่น นี้จักหน่อยครับ เพราะว่า อ่าจากที่เบิ่งไปแล้วรุ่นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอ่า รุ่นนี้ครับบัดนี้ครับ รุ่นนี้สิเป็นรุ่นใหม่จักหน่อยนะครับ รุ่นใหม่จักหน่อย เบิ่ง อันนี้ที่ผมบอกไปแล้วก็เป็นถ้อยเสียเนาะครับนี่ ถ้อยเสียทั้งทั้งสองฝั่งนะครับผม ตรงนี้เป็นตัวล็อกล็อกของลำกล้องปืนนะครับ ล็อกของลำลำกล้องปืน มัดผ้าไว้บนเพื่อหยังนี่เพื่ออ่าพวกฝนพวกหยัง ฝนตกหรือว่ากันนกกันหยังเข้าไปเฮ็ดทางข้างในนะครับ อันนี้ล้อสำหรับล้อนะครับ ล้อตีนตะขาบเนาะครับผมก็สิมี แผ่นยางรองไว้เถอะสำหรับแล่นหลังถนนได้ครับผม ล้อนำก็สิมีอยู่หนึ่ง เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับหก โรลเลอร์มีหนึ่งสองสามสามตัวครับ เบื้องข้างล่างครับ ข้างล่างเป็นเหล็กหนาเลยนะครับ เป็นเหล็กหนาเลยครับ เพื่อเนี่ยเพื่อเวลา ป้องกันอ่าพวกอ่าระเบิดดักรถถังนะครับ ดักรถถัง แล้วก็ทั้งข้างนี่เป็นเกราะนะครับ เป็นเกราะ ปืนเหล็กปืนเหล็กเหย้ายิงบ่เข้าเลยครับ ยิงบ่เข้าครับ อันนี้ อันนี้เป็นทางหน้ารถถังนะครับ เป็นทางหน้ารถครับนี่อันนี้เป็นทางหน้ารถครับ เป็นทางหน้าครับ เพราะว่าช่องช่องคนขับอยู่นี่นะครับเนี่ย ตัว หมุนท้ายนะครับ ตัวป้อมปืนนะครับ สีใหญ่แล้วก็สิเป็นเหลี่ยมครับ ใหญ่เป็นเหลี่ยม ฝนรินนะครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าฝนรินครับ บรรยากาศด้วยครับ ข้างนี้ก็คือกันครับกับฝั่งนั้นครับ ตัวนี้ฝั่งกัน เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะครับ ผมว่า อ่ามัน มีหยังแหน่ข้างเทิง ให้เบิ่งข้างล่างก่อนครับ ข้างล่างเป็นเหล็กหนาครับ ป้องกันระเบิดดักรถถังครับ แต่ว่า ถ้าถืก นำล้อนำหยังจั่งซี้ พวกแท็ก แท็กเหล็กนี่ก็สิ ถ้าแท็กขาดเนี่ยรถก็ไปบ่ได้เนาะครับ แต่ว่าเป็นแท็กใหญ่เดะครับนี่ส่ำใดส่ำหนึ่ง บ่ขาดมักง่ายนะครับ อันนี้เป็นตะขอสำหรับลากจูงได้ครับนี่ อันนี้เป็นเป็นเป็นทางท้ายครับ เป็นตะขอสำหรับลากจูง อันนี้เป็น อ่าสำหรับเชื่อม เป็นไฟครับ เป็นไฟพรางครับ ตัวนี้เป็นไฟพรางเนาะครับผม เดี๋ยวผมสิพา อันนี้หม้องห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องห้องเครื่องบักใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะครับ ไปใส่ก่อนล่ะ อ่ะนี่กันครับ ต่อครับผม ฝนตกครับตอนเช้า ชัดป่ะครับ มองนี้เป็นห้องเครื่องนะครับของผมเหยียบอยู่เป็นห้องเครื่องครับนี่ ห้องเครื่องสามารถเปิดได้ครับแต่ว่า มันเปิดได้อยู่ครับ มันเปิด เปิดยากครับ ตัวนี้เป็นป้อมปืนนะครับ เป็นป้อมปืนเดี๋ยวผมสิพาขึ้นเบิ่งไอ้ทางเทิงนะครับว่า มันมีหยังแหน่ มันสิคือกันกับต่างกันกับไอ้ รุ่นนั้นบ่ครับเนี่ย ว่ารุ่นนั้นผมเคยเคยพาเบิ่งอยู่นะครับทางใน สิมาเบิ่งว่ามันแตกต่างกันจั่งใดเนาะครับกับตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าสิสมบูรณ์ครับ ความสมบูรณ์อยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ในป้อมปืนนะครับเนี่ย อันนี้สิเป็นเบาะ สำหรับอ่า คนนั่ง ตรวจการครับตัวนี้ เป็นตรวจการแล้วก็สำหรับขึ้นป้อมปืนนะครับ แล้วก็สิมีอีกทางในนะครับ มีทางในสำหรับ สำหรับ สำหรับบรรจุกระสุนทางในนะครับผมเห็นบ่ครับทางใน ติดแอร์ได้ครับทางในนี่ครับ ติดแอร์มาครับนี่ เป็นกล่องควบคุม นี่ครับทางในรถถังนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีครับ ตัวนี้เป็นแท่นติดพวกปืนกลครับ ตัวนี้สิเป็นผาฝาปิดนะครับนี่ สำหรับปิดลง ปิดลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับปิดลงไว้ แล้วก็คนตรวจการตรวจการผ่านตัวนี้นะครับ ตรวจการผ่านช่องสองช่องนะครับ เพื่อป้องกัน อาวุธ ของข้าศึกยิงนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอันนี้ครับบัดนี้ อันนี้เป็น ล้อ เอาขึ้นใส่สิดอกครับนี่ครับ อันนี้ห้องคนขับครับ ห้องคนขับอันนี้ก็น่าสิเป็น ที่น่าสิสมบูรณ์กว่าหมู่ครับคันนี้ครับ เรื่องแล้ว เป็นปุ่ม control เป็นหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีต่ำสูงถอยหลังครับ นี่ครับเป็นระบบเดินหน้าถอยหลัง ด้านในมีระบบเลี้ยวซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังนะครับ บ่มีพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ครับ เบาะก็อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์อยู่ครับถือว่าสมบูรณ์ครับรถคันนี้ ปกติสิมีน้ำมันเครื่องน้ำมันหยังแตก สาดออกมาเนาะครับแต่ว่าอันนี้สมบูรณ์กว่าหมู่ครับ บ่พวก อิหยัง control พวกไฟนะครับ เป็นพวกไฟ control พวกล็อกต่างๆนะครับ อันนั้นเป็น เป็น ต่ำสูงนี่ สิเป็นพวก การเดินหน้า ถอยหลังนะครับ สิไปช้าหรือเร็วนะครับได้ครับ จะเป็นแมคโครก็สิเป็นพวกเต่ากระต่ายพวกนี่นะครับ เต่ากระต่าย ติดแอร์หมดเลยครับทางในครับ ข้างในก็ประมาณนี้ครับ มองช่องตรวจการมีสามช่องครับอันนี้ครับ สำหรับของคนที่อยู่ทางในนะครับ สำหรับตรวจการ ตัวนี้ ตัวนี้ปกติสิมีแนวปิดนะครับ เป็นกระจกปิดครับ สิบ่มีอากาศออกมาทางนอกหรืออากาศทางในเข้าทางนอกได้นะครับ ทางนอกเข้าทางในได้ เพราะว่าทางในเป็นแอร์นะครับ นี่ปืนขนาดร้อยห้าครับร้อยร้อยห้ามิลลิเมตรครับ ใหญ่เลยครับ ใหญ่ๆครับเบิ่งแต่กระดองมันนะครับเนี่ย เบิ่งแต่กระดองแล้วครับใหญ่ๆครับ พวกเครื่อง ทางเก็บเครื่องมือครับอันนี้ อันนี้เป็นท่อไอเสียนะครับสองฝั่ง สองฝั่งเลยครับผม พวกเนี้ยเป็นฝาปิดสามารถปิดได้นะครับ ปิดเข้านี้ได้ครับเป็นหม้องตรวจการ ของปืนนะครับ เวลาเข้าปุ๊บก็สิเข้า ได้ครับ ตัวนี้เข้าได้ครับ ผมจะเปิดให้เบิ่งครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ลงได้ครับเข้าได้ ตรงนี้เป็นหม่องบรรจุ กระสุนครับ ตรงนี้ครับอันนี้เป็นกระสุนวางเรียงอยู่นี่ครับ คนบรรจุสิอยู่นี่ครับ คนส่องกล้องสิอยู่เบาะนั่นครับผมอันนั้นเบาะคนขับครับเนี่ย สิอยู่สิอยู่กันจั่งซี้แหละครับ สิอยู่แบบนี้เลยครับเบิ่งทางในครับ ระบบทางในครับ อันนี้บรรจุกระสุนเข้าใน นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมสิพา อ่า เบิ่งใหม่เนาะครับผม ว่า ระบบแตกต่างกันจั่งใด มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มครับ ฝนตกรินๆปรอยๆนะครับตอนเช้า <laughs> ครับ สวัสดีครับ